ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนสายเขียวทุกท่าน วันนี้เรามา พิสูจน์ต้นพะยุงกันนะฮะ ไม้พะยุง 4 ปีเนี่ยมันจะเข้าแก่นไหม มาฟันดูเลยนะฮะ เอามาฟันดูเลยว่ามันจะเข้าแก่นไหม นี่นะฮะ มันจะเข้าแก่นหรือว่ามันจะมีแก่นไหม ดูก่อนนะฮะ ฟันอย่างนี้เลย พิสูจน์กันเลย 4 ปีมันจะขนาดไหน ฟันดูนะฮะ นี่คือไม้พะยุง ปลูกมา 4 ปีแล้ว เรียบร้อย บทสรุปเป็นไงครับ มีแก่นไหม บทสรุปนี่ 4 ปีไม่เข้าแก่นเลย 4 ปีนี่ไม่มีแก่นเลยนะครับ ไม้พะยุง 4 ปีครับ ไม่มีแก่นนะฮะ ต้องรออีก ผมว่าประมาณสัก 10 ปีถึงจะเริ่มเข้าแก่น 10 ปี ชัวร์ๆ นี่ฮะ 4 ปี จะเริ่มนะฮะ รู้สึกว่าจะเริ่มจะมีแก่น นี่ฮะ เริ่มจะมีแก่น นี่ดำๆเนี่ย 4 ปีเริ่มจะเข้าแก่นนะฮะ แต่ยังไม่เยอะ โอเค พิสูจน์แล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ